ดีลงราคาแล้วก็ให้รู้ไปเลยว่าสเปคนี้ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เออดีแล้วก็มีรีวิวสอนว่าไอ้รุ่นนี้ใช้ยังไงใช้ยังไงเออดี
ครับผม ครับ ครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้อยู่กับฟิล Multi-X นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาส่งมอบรถยก ADJ Semi นะครับตัวนี้คือรับหนักได้ตันห้าสูงสามเมตรห้านะครับวันนี้เรามาส่งมอบให้กับลูกค้าชื่อคุณธวัชชัยนะครับเนาะอยู่บ้านค่ายนะครับชัยภูมินะครับ ก่อนจะเข้าไปหาลูกค้ากันวันนี้เดี๋ยวนี้ผมพาให้มาดูรถเลยกันนะครับ ลูกค้าที่สั่งรถของเราไปนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเนาะทางเราจะมีแพ็คซีลให้อย่างดีนะครับเนาะขึ้นลงด้วยรถกระบะที่มีลิฟต์ท้าย ปลอดภัยแน่นอนครับลูกค้าแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ จะไปส่งของให้ลูกค้ากันเลยนะครับตามมาเลยครับ ความสูงที่ยกได้ก็คือสามเมตรห้านะครับสามเมตรห้าเดี๋ยวผมจะลองยกสูงให้ดูว่าสามเมตรห้าขนาดไหนนะครับเนาะ ผมจะพูดโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ ยก เปิดเครื่องปุ๊บ ดันเข้าหาตัวเราคือลงครับอันนี้คือลง นะครับสูงสุดประมาณนี้ถ้าเกิดสูงสุดนะครับมันจะมี center ตัดคือเหล็กตัวนี้มันจะแตะตรง center อ๋อ ทุกอย่างต้องปิดลงหมดก่อนนะครับแล้วเรามาหมุน เห็นไหมหมุนนี้ออก สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Multi-X นะครับอยู่กับฟิลฝ่ายจัดส่งนะครับเนาะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับของลูกค้าชื่อคุณธวัชชัยนะครับเจ้าของร้านนำรุ่งเรืองนะครับ เกี่ยวกับของใช้ในครัวเรือนนะครับเนาะเราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่า หัวข้อหลักนะครับลูกค้าทำไมถึงลูกค้าถึงเลือกซื้อสินค้า Multi-X จากทางเราครับ
คืออยากได้อยากได้เครื่องทุ่นแรงพอดีเห็นพนักงานยกคงยกของบางทียกยกขึ้นที่สูงอะไรเงี้ยอยากได้ตัวนี้มาเพื่อผ่อนแรงจากที่จะต้องยกหลายคนก็อาจจะยกแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยเหมือนกับให้มันง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นแล้วก็
อ๋อ ครับครับ
save แรงพนักงาน
อ๋อครับ
ครับแล้วก็รวดเร็วต่อการเอาของมาให้ลูกค้าด้วยเวลาจัดของจัดเรียงของอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผมครับแต่ลูกค้าเจอแบรนด์
ครับ
Multi-X ของเราเนี่ยจากทางช่องทางไหนอะครับลูกค้า
พอดี search search Google นี่แหละมันก็เด้งขึ้นมา
Google อ๋อก็ได้ขึ้นมาเลย
เด้ง Google แล้วก็เด้งขึ้นมา Facebook ด้วย
อ๋อ Facebook ด้วยนะครับ
ใช่เด้งมาสองทางเลย
ก็เลยเจอนะครับ
คือ search เข้าไปในใน Google แหละเด้งเด้งเด้งขึ้นมาก็เลยเข้าไปดูแต่แต่ดีตรงที่
อ๋อ ครับ
คือชื่นชมตรงที่แบบเขามีรีวิวมีแบบอธิบายว่าไอ้
ครับผมครับ
คือเจ้าอื่นไม่ค่อยลงราคา ไม่รู้เป็นไรไม่รู้แต่เออนี้แบบดีลงราคาแล้วก็ให้รู้ไปเลยว่าสเปคนี้ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เออดี
ครับผม ครับครับ ครับผม
ไอ้เจ้าอื่นแบบลงทีแต่รูปต้องโอดไปถามใน
<laughs>
inbox บางทีเราไม่รู้ราคาไง
ใช่ใช่ครับเนาะ
แล้วก็มีรีวิวสอนว่าไอ้รุ่นนี้ใช้ยังไงใช้ยังไงเออดีครับ
ครับครับครับแล้วก็ธุรกิจของลูกค้าเป็นแบบไหนซื้อไปใช้งานยกอะไรเป็นแบบไหนครับของทางร้านลูกค้าเกี่ยวกับอะไร
ส่วนมากจะเป็นพวกพลาสติกพวกเก้าอี้พวกอะไรเงี้ยของใช้ทุกอย่างแหละฮะ
ของใช้ทุกอย่างเลย
ที่ที่ต้องเอาขึ้นเชลฟ์สูงอ่ะนั่นแหละบางทีพนักงาน
อ๋อ
ต้องขึ้นบันไดต้องอะไรบางทีมันเหนื่อยก็จะได้ยกเป็นแบบปริมาณเยอะแล้วก็เอาเข้าเชลฟ์ไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเหนื่อย นะครับ อ๋อลูกค้าคุยกับทางฝ่ายขายของเราเนี่ยครับประมาณกี่วันถึงได้รถตัวนี้มานะครับเนาะ
วันเดียว <laughs> คุยเมื่อวาน
วันเดียวเลย คุยลูกค้าสั่งซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวันซืนไม่แน่ใจ
อ๋อแล้วก็มาจัดส่งให้วันนี้
เมื่อวันซืนเมื่อวันซืนเออเมื่อวันซืนเมื่อวันซืนนะเมื่อวันซืน
เมื่อวานซืนนะครับเนาะประมาณไม่เกินสามวันนะครับเนาะส่วนมากลูกค้า
ครับ รวดเร็วดี
รวดเร็วนะครับเนาะ
ครับรวดเร็วดี
จะบอกว่าของลูกค้าคุณธวัชชัยเนี่ยขายของเกี่ยวกับพวกใช้ครัวเรือนทั่วไปเลย ลูกค้าอยู่ใกล้แถวแถวนี้นะครับหรือคุณผู้ชมอยู่ใกล้แถวเนี้ยสามารถแวะเข้ามาซื้อมาเลือกมาชมที่ร้านนำรุ่งเรืองของคุณธวัชชัยได้นะครับเนาะถ้าเกิดดูจากช่องทางเรานะครับถ้าเกิดมาไม่ถูกเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนาะวันนี้ผมขอลากลับไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้าสวัสดีครับโอเคขอบคุณมากครับลูกค้าขอบคุณมากครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์และติดตามเพจของเรา
ครับสวัสดีครับผมครับ
Multi-X นะครับเนาะท่านใดที่เป็นลูกค้าหรือคุณผู้ชมท่านใหม่นะครับที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ของเราก็ขออนุญาตให้ลูกค้าทุกท่านหรือคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ Multi-X ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ลูกค้ากับคุณผู้ชมจะไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับรถยกโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับที่พลาดไม่ได้คือโปรโมชั่นเด็ดๆของทางร้านเรา Multi-X นี่เองนะครับ